ป่าไผ่ระดับโลกก็ยังโดนคนมือบอนเหมือนกันแฮะ เรามาซึมซับความโชคดี ความเจริญรุ่งเรือง ความแข็งแกร่ง และความรักกับป่าไผ่อาราชิยาม่ากัน เส้นทางไปสู่ป่าไผ่อาราชิยาม่ามีร้านค้า ร้านรวงต่างๆ มากมายเลย มาถึงที่นี่แล้วก็ต้องจัดซอฟไอศครีมชาเขียวซะหน่อย ป่าไผ่อาราชิยาม่าแรกเริ่มเป็นที่รู้จักในช่วงศตวรรษที่ แปด จากขุนนางในญี่ปุ่นท่านหนึ่ง ได้เดินทางมาพำนักพักผ่อนที่นี่ ป่าไผ่แห่งนี้ได้รับการขนานนามว่าเป็นป่าไผ่ที่มีชื่อเสียงมากที่สุดในญี่ปุ่น มีพื้นที่รวม สิบหก ตารางกิโลเมตร มีระยะทางประมาณ ห้าร้อย เมตร และมีความสูงกว่า สิบ เมตร นั่นผลงานคนมือบอนไปที่ไหนก็อย่าไปทำแบบนี้ล่ะ มันไม่เท่เอาซะเลย ไผ่มีความหมายเรื่องความโชคดี ความเจริญรุ่งเรือง ความแข็งแกร่ง หากมาที่นี่แล้วก็เหมือนได้ซึมซับพลังงานดีๆ กลับไป รวมถึงความรัก เพราะที่นี่มีศาลเจ้าโนโนมิยะ เราก็ไม่พลาดที่จะลองเสี่ยงทายดูบ้าง และที่บริเวณศาลเจ้าจะมีมุมเซ่นไหว้หินขนาดใหญ่ ที่มีชื่อว่าคามิอิชิ เชื่อว่าหากลูบหินก้อนนี้ พร้อมอธิษฐานขอพร พรของเราก็จะสมหวังภายในหนึ่งปี จากจุดนี้ไปต่อกันที่ป่ากิโมโนกัน หลอดผ้าป่าแสง งดงามในยามค่ำคืน กับป่ากิโมโน จากป่าไผ่ก็เดินย้อนกลับมาหน่อย ที่สถานีรถราง ปลายทางอาราชิยามะ โดดเด่นด้วยงานศิลปะกลางแจ้ง จากเหล่าผ้ากิโมโน สไตล์แบบดั้งเดิม เป็นสไตล์การย้อมผ้าที่พัฒนาในเกียวโต ในสมัยเอโดะ มีทั้งหมด สามสิบสอง ลาย ในกระบอกอะคริลิกใส เรืองแสง ราว หกร้อย แท่ง สูง สอง เมตรนี้ ภายในยังมีบ่อน้ำเล็กๆ ที่มีหินลวดลายมังกร ป่าแสงกิโมโนนี้ เขาว่าเปิดไฟหลังพระอาทิตย์ตกถึง สามทุ่มนะ ช่วงมืดๆนี้คนไม่ค่อยเยอะ ตรงนี้ถึงจะเป็นพื้นที่ไม่ใหญ่มาก แต่คิดว่าเป็นอีกที่ที่แสนจะโรแมนติกเลยทีเดียว